ของขวัญสุดเซอร์ไพรส์จากพ่อจ๋าพงศกรค่ะ ที่มอบให้ลูกสาวค่ะ แม่แม่เห็นแล้วต่างกับน้ำตาไหลพี่น้อง เพราะว่าอะไร เพราะว่าบอสนกพงศกรใส่ใจ รักลูกสาวคนนี้มาก แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจ แสดงถึงความรักที่มีต่อลูกสาวพี่น้องค่ะสุดเซอร์ไพรส์อีหลีพี่น้องสำหรับบอสนกพงศกรที่เพิ่นเฮ็ดสิ่งนี้เพื่อลูกสาวอันเป็นสุดที่รักพี่น้องเฮาแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี เห็นแล้วรู้เลยว่าบอสนกพงศกรเพิ่นฮักลูกสาวเพิ่นผู้นี้ส่ำใดพี่น้องคะใส่ใจแล้วก็ตั้งใจทำในสิ่งนี้มาก แล้วของขวัญที่บอสนกพงศกรเพิ่นเซอร์ไพรส์ลูกนะคะ ถือว่าเป็นของขวัญที่มีความหมายมากๆ เป็นของขวัญที่สวยงามมากๆ สวยจริงๆ พี่น้องอยากให้พี่น้องได้เห็นถึงภาพบรรยากาศที่พ่อจ๋าพงศกรนะคะ ได้เข้ามาเซอร์ไพรส์ลูกสาว แม่แม่เห็นแล้วต่างกันน้ำตาไหลบ่แม่นว่าตั้งแต่แม่แม่ค่ะ แม้กระทั่งน้องอ๊ะอายเองหรือพ่อจ๋าเองต่างกับปลาบปลื้มและก็ดีใจ มีน้ำตาทุกคนพี่น้องมาเบิ่งภาพนี้ภาพบรรยากาศที่พ่อจ๋าพงศกรเพิ่นมามอบของขวัญให้ลูก ขออนุญาตไปยังเพจด้วยนะคะ เพราะว่ายายสิทธิ์ประทับใจมาก อยากให้แม่แม่หลายๆ คนได้เห็นถึงความรักที่พ่อจ๋าพงศกรมีต่อลูกสาวคนนี้พี่น้องมาเบิ่งค่ะ
Happy birthday to you ลูกบอกว่าพ่อไม่เคยตัดชุดให้หนูเลยสักครั้ง แต่พ่อมองว่าพี่พี่แม่แม่ support แล้วก็ตัดให้เยอะมาก วันนี้ถือโอกาสนะครับ ตั้งใจ ขอบคุณร้านศิวาลัยนะครับ ตัดชุดให้ลูกวันนี้นะครับ กับงานปักมือ ขอบคุณพี่เจมส์มากๆนะครับ ขอให้หนูมีความสุขที่สุดในวันเกิดนะอีหลาเด้อครับขอบคุณทุกคำอวยพรที่ให้ลูกสาวผมนะครับ
พี่
ฮะ
พี่
ครับ
หอมหนูนั่นเนี่ย
พ่อหักลูกเด้อรักลูกมากสานีคือสิมีลูกผู้เดียวเดี๋ยวละเพราะว่าพ่อเสียวผัว
ว้าย
รักมากนะครับ น้องอาอาย
เออเพราะมันสิเป็นเพศหยัง แอล จี บี ที คิว ทุกวันนี้โลกเขาเปิดกว้างหมดแล้วค่ะ ทุกท่านค่ะ เปิดใจรับนะคะ อีฉันกับสิไปเอาเมียคือกันค่ะ
คุณย่ามาแล้วค่ะร้านยางามบอ
ค่ะ นี่แหล้วพี่น้องคะยายสิให้พี่น้องได้เห็นถึงความตั้งใจความใส่ใจความรักที่พ่อคนนี้มีให้ลูกพี่น้องโอ้ยยายสิก็ตื่นคือกันพี่น้องมีความรู้สึกว่ามันมีหยังตันๆขึ้นมาเนาะพี่น้องเห็นความฮักความเมตตาที่บอสนกพงศกรมีให้อีหลาน้อยค่ะพี่น้องคะถึงแม้ว่าวันหนึ่งนะคะที่อีหลาน้อยของเฮานะคะเพิ่นได้เดินเข้ามาแต่ตอนที่น้องเขามาน้องยังบ่ทันรู้เลยว่าจะมาถึงจุดนี้น่ะพี่น้องเข้าใจความรู้สึกที่ได้สิจะบรรยายบ่คือแบบว่าคือความคือแค่หนูเดินตามผู้ชายคนหนึ่งมาโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองจะดังสิมีชื่อเสียงบอนะคะผู้ชายคนนั้นก็คือพ่อจ๋านั่นแหละแต่ความหมายคือความตั้งใจของเจ้าของคือชอบในการเป็นหมอลองหมอลำอยากเป็นหมอลองหมอลำแล้วก็เดินตามเพิ่นมานั่นแหมพี่น้องบ่คิดว่าเจ้าของสิมาถึงมื้อนี้แล้ววันนี้อาอายสกุณาภรณ์คือมาไกลมากแล้วเป็นอีหยังที่คนไทยทั่วโลกหรือหลายๆคนหลงฮักเด็กน้อยผู้นี้แล้วทำให้คนมีความสุขเด็กคนนี้เป็นเด็กที่มีบุญวาสนาเป็นเด็กที่ทำให้ทุกสิ่งอย่างพลิกพลิกผันไปได้อะพี่น้องไม่ว่าบอสนกพงศกรเองนะคะเพิ่นยังออกมาขอบคุณไปยังพ่อแม่แท้ๆของน้องอาอายที่ทำให้มีเด็กน้อยคนนี้ได้เข้ามาเสริมเป็นครูบุญครูบารมีของเพิ่นได้ฟังบอสนกพงศกรบอกแล้วเฮากับแบบน้ำตาไหลพี่น้องคือความซาบซึ้งที่เพิ่นมีความปลื้มความดีใจที่ได้พบพ้อกับลูกสาวคนนี้นะคะเฮาเห็นว่าบอสนกพงศกรเพิ่นคืออยู่ในใจเพิ่นน่ะพี่น้องมันมากกว่าความเว้าออกมาอยู่แล้วความฮักแล้วมีคำหนึ่งที่ยายสิประทับใจมากๆนั่นก็คือคำเว้าของพ่อจ๋าที่บอกว่าชาตินี้ก็สิมีลูกผู้เดียวนี่ล่ะเพิ่นว่าพ่อฮักอีหล่าเด้อโอ้ยพี่น้องเอ้ยฟังแล้วคือแบบประทับใจอ่ะเป็นความประทับใจเป็นความซาบซึ้งใจเป็นอย่างที่แม่ๆหลายคนเห็นแล้วต่างกับปลื้มปิตินะคะในความฮักที่พ่อจ๋ามีให้ลูกแล้วฝากไปถึงคนที่บอกว่าบอสนกพงศกรหรือว่าพ่อจ๋าคนนี้แหละไม่รักลูกเห็นภาพนี้แล้วคือบ่ต้องเว้าอีหยังอีกพี่น้องตัดความรู้สึกตรงนั้นออกไปเลยภาพนี้ภาพเดียวคือทำให้ช็อกมากๆคือรู้เลยถึงความรักที่อยู่ข้างในที่มันเต็มเปี่ยม สำหรับยายสิทธิ์เองนะคะ แล้วชุดที่เพิ่นสั่งเย็บสั่งตัดคือเย็บมือปักเพชรแท้ปักเป็นเป็นเพชรเป็นเม็ดเพชรที่มีคุณค่ามาก แล้วกับประดับประดาด้วยขนนกพี่น้อง มีสัญลักษณ์อยู่ในหันมีความหมายอยู่ในชุดนั้น เป็นชุดที่สวยงามมากๆ เป็นชุดที่ตั้งใจมากๆ พ่อจ๋าพงศกรนะคะ ได้ตั้งใจมากๆ ในการที่เฮ็ดขึ้นมาเพื่อลูกสาวนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้นะคะกะถือว่าเป็นวันเกิดที่สุดสิประทับใจ เป็นวันเกิดที่มีความสุขมากๆของอีหลาน้อยปีนี้นะคะ เป็นอะไรที่ลงตัวมากๆ เป็นอะไรที่มีความสุขมากๆสำหรับน้องอาอายสกุณาพรนะคะ แล้วต่อมานะคะบ่แม่นเฉพาะพ่อจ๋าเท่านั้นนะคะ ที่เขามาอวยพรวันเกิดให้กับอีหลาน้อยนะคะรวมไปถึงแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ แล้วหลากหลายพี่น้องค่ะศิลปินหรือว่าคนที่ฮักอีหลาค่ะส่งคอมเมนต์มาอวยพรวันวันเกิด มอบของขวัญสุดพิเศษให้กับอีหลาน้อย เป็นอีหยังที่แบบว่าโอ้โหเด็กคนนี้บ่ธรรมดาน่ะ แสดงให้เห็นเลยว่าเด็กอัจฉริยะเด็กที่ไม่ธรรมดา เห็นภาพเหล่านี้แล้วสำหรับไล่มือขึ้นนะคะ หลายคนกสิบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเด็กคนนี้มีอานุภาพมากๆ เด็กคนนี้มีบุญวาสนามากๆ ที่คนทั่วฟ้าเมืองไทยต่างกะให้ความสำคัญกับอีหลาน้อยนะคะ พี่น้องคะนี่แหละค่ะสำหรับมื้อนี้ยายสิเลยได้ออกมาเว้าถึงความฮักความแพงที่พ่อจ๋าพงศกรได้มีให้ลูกสาว ตั้งใจใส่ใจเฮ็ดคืนสร้างคืนเพื่อลูกเฮ็ดคืนจากใจ และเป็นอีหยังที่สวยงามมากๆสำหรับลูกสาวคนสวยของพ่อจ๋าพงศกรนะคะ พี่น้องเห็นแล้วต่างกับซาบซึ้งแล้วก็น้ำตาไหลน้ำอีหลีน้ำคำเว้าน้ำความรู้สึกที่พ่อจ๋าพงศกรได้ถ่ายทอดออกไปให้ลูกสาวนะคะ แสดงให้เห็นถึงความฮักความแพงที่บอสนกพงศกรมีให้ลูกสาวผู้นี้ค่ะ เป็นความปลาบปลื้มเป็นความดีใจของเราแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ คนที่ฮักอีหล่าหลายๆ คนต่างก็ดีใจค่ะที่บอสนกพงศกรคือรักลูกสาวคนนี้มากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ